ใครบอกว่าเที่ยวญี่ปุ่นยากไม่จริง บีมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดนากาโนะ3 วัน 2 คืน แบบดูคลิปนี้แล้วเดินทางตามบีมกันมาได้เลย ครั้งนี้เราจะเที่ยวญี่ปุ่นแบบไม่ง้อพาสรถไฟ เพราะว่าเราจะใช้รถบัสทั้งหมด วันที่ 1 จากโตเกียวมุ่งหน้าสู่คามิโคจิ จุดสตาร์ทของเราอยู่ที่ bus terminal สถานีชินจูกุ จะเดินทางตอนนี้เนี่ยนะ ใช่แล้ว เราจะนั่ง night bus กัน ถูกไม่เสียเวลานอน เพราะสามารถนอนและเดินทางได้ในเวลาเดียวกัน บัสที่เราจะนั่งทริปนี้เป็นบัสของอัลปิโกซึ่งวิ่งอยู่ในโซนจังหวัดนากาโนะจองตั๋วง่ายมาก เพราะเว็บไซต์รถบัสมีภาษาไทย จะมาซื้อตั๋วที่ตู้ก็ได้นะ แต่ night bus มันมักจะเต็ม แนะนำว่าให้จองก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย1 เดือนขึ้นไป สบายใจที่สุดกระเป๋าเดินทางก็โหลดเอาข้างใต้ไปได้เลย go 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 ในรถสบายมาก เอนเบาะได้แบบสุดๆ มีรูเสียบชาร์จทุกที่นั่ง มีผ้าม่านกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว บนรถเขามีห้องน้ำแล้วก็มีแวะพักให้เราด้วย แต่บีมหลับยาวแน่ๆ นอนก่อนนะคะ โอยาสุมินาไซ ถึงคามิโคจิแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง หลับสนิทเลยค่ะ บัสบีมมาถึงเป็นคันแรกเลย ถ่ายรูปแบบไม่ติดคนมีอยู่จริง มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตัวด้วยจนฟ้าสางร้านอาหารก็เปิดพอดี ก่อนจะออกไปเดินเนี่ยเอากระเป๋าไปฝากให้เรียบร้อยก่อน ที่นี่เขามีบริการฝากกระเป๋าเดินทางสัมภาระใหญ่ๆด้วย เราเดินตาม route ที่เขาแนะนำได้ ซื้อตั๋วรถบัสที่ท่ารถบัสคามิโคจิ นั่งไปลงที่ไทโชพรที่ห่างออกไปนิดนึงก่อน แล้วค่อยเดินขึ้นมาใหม่ มันจะได้ feel แบบ เฮ้ย เดินป่าชมธรรมชาติ ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ
พร้อมค่ะอิ่มแล้ว
อันนี้สำคัญมาก มันคือกระดิ่งกันหมีที่นี่มีหมี เพื่อความปลอดภัย พกกระดิ่งไปกันด้วยนะ ห้อยกระเป๋าไว้
ไม่ได้ล้อเล่น
ว้าว สวยมาก เดินเล่นไปเรื่อยๆ ตาม route ได้เลย ใครอยากจะดูใบไม้เปลี่ยนสี ช่วงเวลาแนะนำคือตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป และที่สำคัญจำไว้ด้วยนะ คามิโคจิ รถบัสจะเข้าได้ตั้งแต่ 17 เมษายน ถึง 15 พฤศจิกายนของทุกปีเท่านั้นค่ะ เส้นทางเดินง่ายค่ะ ไม่ต้องปีนป่ายอะไร แค่ไกล เตรียมขาที่แข็งแรงมาก็พอ นี่คือรายงานพบหมีล่าสุดที่จุดนี้วันที่ 11 เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ขอให้ไม่เจอหมีสาธุ
และการได้พักกินข้าวกล่องริมแม่น้ำหลังจากที่เราเหนื่อยหอบ มา มันคืออะไรที่วิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
นี่
อร่อยขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลย คุ้มมากที่ได้มา สวยแบบบรรยายไม่ถูก แต่เมื่อยเหมือนกันเนาะไปออนเซ็นกันค่ะ คืนนี้เราจะพักเรียวกังในเมืองมัตสึโมโตะซื้อตั๋วที่ท่ารถเลย เราจะไปจอดที่สถานีชินชิมะชิมะ จากนั้นก็ต่อรถไฟต่อเดียวก็ถึงมัตสึโมโตะขึ้น shuttle bus ที่สถานีไปโรงแรมเลย Hotel โชโฮ1 ใน 100โรงแรมและเรียวกังที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น มีล็อบบี้อยู่บนเขา มองเห็นแจแปนแอลแบบสวยมาก มีพนักงานที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ไปอาบน้ำดีกว่าทุกคน วันนี้ลองเช่า private onsen แหละ 45 นาที 2,700 เยน ลงได้ทั้งครอบครัวเลย แต่บิมลงคนเดียวแอบเหงานะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ อาหารเย็นแบบไคเซคิเป็นอาหารคอร์สแบบญี่ปุ่น ที่พอไปถึงจานท้ายๆแล้วก็จะเริ่มจุกไม่ไหว และนี่ก็คือห้องพักของบีมวันนี้ค่ะเลิศหรูอลังการ มีทั้งแบบเตียง มีทั้งแบบนอนฟุตงสไตล์ญี่ปุ่น มีออนเซ็นในห้องด้วย วันที่ 2 วันนี้เราจะทำจิตใจให้สงบนะคะ ด้วยการเดินทางไปไหว้พระแล้วก็ภูเขาลึกลับโทกาคุชิ เริ่มจากอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนมาเป็นบุฟเฟ่ที่เยอะจนน่าตกใจมาก โดยเฉพาะข้าวหน้าทะเลทำเอง ใส่เท่าไหร่ก็ได้ กินไป2จานรวด เอาปิโก้มีอยู่ทุกที่ ซื้อตั๋วรถบัสที่สถานีมัตสึโมโตะนั่งไปที่สถานีนากาโนะ จากสถานีนากาโนะต่อบัสอีกหน่อยก็จะถึงวัดเซนโคจิ วัดเซนโคจิเนี่ยคนญี่ปุ่นเขามีประโยคที่พูดกันเลยว่า ต่อให้อยู่ห่างไกลแค่ไหน ก็ต้องมาสักการะที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้เพราะว่าที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระอมิตาพุทธะองค์แรกที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น เปิดให้ชมได้ทุกๆ 7 ปีเท่านั้น แต่เราสามารถสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ได้โดยการลอดอุโมงค์แห่งความมืด มืดแบบมืด มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน มืดตื้อๆถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูไม่ได้แต่ขอเล่าว่ามันต้องคลำทางไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอแม่กุญแจอันใหญ่ๆ ตรงนั้นคือจุดที่ตรงกับพระพุทธรูปพระอมิตาพุทธะนั่นเอง ออกจากอุโมงค์ไปเราก็จะเหมือนได้เกิดใหม่ ที่ทางลงอุโมงค์จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ประเทศไทย มอบให้ญี่ปุ่น ดูแล้วรู้เลยว่ามาจากไทยแน่ๆ เพราะว่าสวยมากๆ หน้าวัดของกินฉ่ำสุด กลับมาที่สถานีนากาโนะเราจะต่อบัสไปที่ภูเขาลึกลับโทกาคุชิ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะถึงดินแดนแห่งต้นสนยักษ์ พอถึงแล้วเนี่ยที่ทางเข้าเขาจะมีร้านโซบะอร่อยเป็น1ใน 3 โซบะที่ว่ากันว่าอร่อยที่สุดในญี่ปุ่น เรียกว่าโทกาคุชิโซบะ
คุณบีมเป็นคนไทยลองโซบะนกเป็ดน้ำแบบเผ็ดจัดไหมครับ
เอาเซ่
เผ็ดไหม
เกือบตุย เดินไปตามทางชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ โอ้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากสีแดงสีเหลือง เราก็จะถึงป่าอุโมงค์สนในตำนาน ซึ่งทุกต้นอายุมากกว่า 400 ปี เรียงรายสองข้างทางยาวกว่า 500 เมตร เหมือนหลุดเข้าไปในโลกเทพนิยายเลย ภูเขานี้เป็น power spot ที่จะมีศาลเจ้า 5 ศาลเจ้าให้สักการะถ้าเดินไหว สูงมากแหงนจนเมื่อยคอไปหมดเลย ภูเขาเนี้ยสมัยก่อนก็เคยมีนินจาอยู่จริงๆด้วยล่ะ ใครมาถึงโทกากุชิแล้วข้ามถนนไปเข้าบ้านนินจาด้วยเถอะคุ้มไม่ไหว มองข้างนอกเหมือนบ้านทั่วไป แต่พอเข้าไปข้างใน แทบออกมาไม่ได้ กลไกในบ้านซับซ้อนมาก เราต้องหาทางออกจากบ้านเองให้ได้
กว่าจะออกมาได้เกือบครึ่งชั่วโมง
จบที่นี่ก็นั่งรถบัสกลับไปสถานีนากาโนะกัน พักผ่อนหนึ่งคืน วันที่ 3 วันนี้จะไปดูวิวสวยตาแตกที่ฮาคุบะเมลเทนฮาร์เบอร์ซื้อตั๋วรถบัสที่อัลปิโกสถานีนากาโนะเหมือนเดิม ไม่ต้องจองตั๋วล่วงหน้านะคะ กระเป๋าเดินทางก็เอาไปด้วยได้เลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึง นั่นไง ใช่ตรงนั้นหรือเปล่า ป้ายที่เราจะลงชื่อฮาคุบะอิวาตาเกะเมลเทนรีสอร์ทพอลงแล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าไปบนเขาได้เลย โอ้โหเพิ่งได้เห็นว่าเขาเอาจักรยานขึ้นไปกันแบบนี้เอง โอ้โห ยังไม่ถึงข้างบนเลยก็ตาแตกแล้วไหมอะพอไปถึงบนยอดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นคาเฟ่ต่างๆ จุดชมวิวต่างๆ แต่นี่รีบไปซื้อตั๋วโล้ชิงช้าก่อนเลยมี 2 อันนะ รอบหนึ่งจำกัดจำนวนคน เพราะฉะนั้นใครอยากนั่งแนะนำให้รีบไปกดตั๋วกันก่อน เดี๋ยวไม่ทัน พร้อมจะชมวิวใน 3 2 1สวยมาก วิวใบไม้เปลี่ยนสีกับหิมะแบบนี้จะเห็นได้แค่ช่วงสั้นๆนี้เท่านั้นนะคะ วิวตอนโล้ชิงช้ากับตอนที่ยืนดูอยู่เฉยๆเนี่ยคนละเรื่องกันเลย ข้างบนกิจกรรมเยอะมากอาหารก็อร่อย สกีลิฟต์ก็จะนั่งวนกี่ครั้งก็ได้ไม่เสียเงินเพิ่มแล้ว แค่นั่งวนไปวนมายังคุ้มเลยอะ ไปค่ะ Mountain Cart
気をつけて。
ไม่ได้โฟกัสวิวเลยค่ะ โฟกัสที่รถตัวเองก่อนกลัวหล่นลงเขา จบแล้วค่ะ 3 วันแสนสนุกเดินทางตาม route แบบบีมก็ได้เลยนะ ตารางเวลารถบัสต่างๆ ก็ดูในเว็บภาษาไทยของอัลปิโก้ได้เลย สะดวกและง่ายมาก ขากลับบีมนั่งบัสที่ฮาคุบะไปลงชินจูกุโตเกียวเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงถึง สบาย เที่ยวด้วยรถบัสไม่เหนื่อยเลย แล้วได้ดูวิวข้างทางแบบจุใจด้วย ลาก่อนนะนากาโนะขอบคุณค่ะ ถึงชินจูกุยังปลอดภัยแล้ว ไปเที่ยวนากาโนะเดินทางง่ายๆ ด้วยรถบัสของอัลปิโก้